สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับวันนี้ 7 พฤษภาคม 2566 นำข่าวธนาคารธกส.เป็นข่าวที่สำคัญต่อลูกค้าทุกคนทุกท่านมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ที่ เพจธกส. BAC Thailand ซึ่งเป็นเพจข่าวของธนาคารธกส.ได้ขึ้นข่าวว่า ไลฟ์สไตล์การเงินใหม่ต่อไปการปรับวงเงิน และโอนเงินออนไลน์ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปต่อรายการหรือ เกิน 200,000 บาทต่อวันจะต้องใช้การสแกนใบหน้าในการทำธุรกรรมกันแล้ว ธนาคารธกส.เชิญชวนพี่น้องมาเตรียมพร้อมเพื่อทำธุรกรรมออนไลน์ได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพิ่มทางเลือกการพิสูจน์และยืนยันตัวตน ดิจิทัลด้วยบริการ NDID หรือภาษาอังกฤษว่า National Digital ID นะครับธกส.เชิญชวนลูกค้าสมัครและลงทะเบียนใช้บริการ NDID ขอขอบคุณ ข้อมูลจากเพจธกส. BAC Thailand ซึ่งขึ้นข้อความข่าวนี้วันนี้ 7 พฤษภาคม 66 พร้อมด้วยรูปภาพเพื่อการอธิบาย เกี่ยวกับ NDID ดังต่อไปนี้ครับ ธนาคารธกส.แนะนำมาทำความรู้จักกับ NDID บริการที่จะทำให้คุณสะดวกมั่นใจยิ่งขึ้นครับ NDID คืออะไร NDID ก็คือบริการ ตรวจสอบและยืนยันตัวตนของผู้ใช้บริการ ช่วยการทำธุรกรรมออนไลน์ง่ายขึ้นไม่ต้องเดินทางไปที่สาขานะครับ จุดเด่นของ NDID ก็คือลดความยุ่งยากซับซ้อน ในการกรอกข้อมูลและ ตรวจเอกสารยืนยันตัวตน จุดเด่นอีกประการมีความปลอดภัยในการทำธุรกรรมสูงจุดเด่นอีกประการเข้าถึงบริการออนไลน์ได้ตลอดเวลาเช่นเปิดบัญชีออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับ ใครสามารถยืนยันตัวตนผ่าน NDID กับธกส.ได้บ้าง ก็คือบุคคลสัญชาติไทยอายุ 15 ปีขึ้นไป ลงทะเบียน NDID ง่ายตลอด 24 ชั่วโมงผ่านธกส. A-Mobile Plus นะครับ แล้วก็จะต้องเป็นผู้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ในวงเล็บ eKYC กับธนาคาร ก็พูดง่ายๆว่าก่อนที่จะลงทะเบียน NDID ทางแอป A-Mobile Plus ของธนาคารธกส.ได้นะครับ ท่านก็จะต้องไปยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ eKYC กับธนาคารก่อน โดยนำบัตรประจำตัวประชาชน และโทรศัพท์สมาร์ทโฟนพร้อมด้วยแอปของธนาคารธกส.ที่ท่านใช้นั่นแหละครับ ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารธกส.ก่อนนะครับ เมื่อยืนยันที่ตัวตนที่ธนาคารธกส.แล้ว จึงมาลงทะเบียน NDID ทางแอป A-Mobile Plus อีกครั้งนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านผู้ชมสามารถอ่านและศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรก ซึ่งเป็นลิงก์เพจธกส. BAAC Thailand ซึ่งเป็นลิงก์ข่าวเพจข่าวของธนาคารธกส.ครับ กดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ